ตอนที่8สิ่งที่สงสัยขอบคุณที่ยอมให้เลี้ยงอาหารมื้อนี้นะคะเมวิกาพูดกับลูกค้าหญิงวัย7 7ปีที่กำลังจะนำร้านค้าแป็นสินค้าของตัวเองมาลงที่ห้างซูเปอร์เรียของครอบครัวเธอเพราะมีแผนจะขยายไปลงหลายสาขาซึ่งบางสาขาอาจต้องรอปางล็อกหมดสัญญาแต่มีสาขาที่จะได้ทยอยเปิดบริการเริจากสาขาแรกที่อยู่กลางเมืองไปจนสาขารอบนอกที่ทำสัญญากันไว้เรียบร้อย วันนี้เป็นโอกาสดีที่ได้นัดมาคุยงานกันเมวิกาจึงถือโอกาสเป็นคนเลี้ยงข้าวลูกค้ารายใหม่ที่เลือกมาลงทุนกับสูพิเรียรยินดีมากๆเลยค่ะขอบคุณเช่นกันที่เลี้ยงอาหารมืน้นี้อร่อยมากเดี๋ยวฉันคงต้องขอตัวแล้วสามีกำลังจะมาถึงแล้วค่ะได้เลยค่ะตามสะดวกเลยงั้นเดี๋ยวเดินออกไปพร้อมกันเลยค่ะได้ค่ะหญิงสาวทั้งสองคนเดินออกมายืนที่หน้าร้านด้วยกัน รถยนต์สีดำคันหนึ่งขับมาเทียบจอดรถดมฟุตบาทจอดิมฟุตบาท,จ,บาทจึงได้ล่ำลากันเวลานี้มีวิกายยืนอยู่คนเดียวมองรถยนต์เคลื่อนผ่านออกไปก่อนจะเงยมองท้องฟ้าที่กลายเป็นสีน้ำเงินเมื่อกำลังเข้าสู่เวลากลางคืนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลายังมีเวลามากมายให้เธอทำอะไรก่อนกลับบ้านแต่เวลานี้เธอกับกิจกกับกันเธอกำลังนึกถึงใครบางคน นึกถึงสิ่งที่เธอคิดมาตลอดทางตั้งแต่ออกจากสำนักง,งานเก็ตเทอร์แล้วเธอก็ตัดสินใจเธอไม่ได้จะใช้เวลากับกับแผนอื่นๆก่อนกลับบ้านแต่เธอจะรีบกลับบ้านไปจัดการตัวเองแล้วเธอจะขับรถออกมาใหม่เมื่อดึกกว่านี้อันนี้จะเริ่มที่ซีรีส์ตอนที่สองเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ยังอยู่ซีรีส์ตอนที่สองก็จะถึงตอนที่สามประมาณคาบเกี่ยวนะคะ ดูโตนั้นให้หน่อยลูกค้าเมา,เอาโอ้เรียบร้อยเน,น็ตแล้วอ่ะเมื่อกี้เน็ตตัดนะคะของไล์นะคะเน็ตตัดอ่าคนย้อนหนังก็รับหนึ่งนะคะ ่ะได้แล้วดูโต๊ะนั้นให้หน่อยลูกค้าเมาจนกดรหัสเข้าแอปโอนเงินไม่ถูกไอเวลินบอกพนักง,งานภายในแอนเทียบาร์เมื่อเธอเข้ามานั่งดื่มกับลูกค้าขาประจําจของปาแล้วคอยดูความเรียบร้อยภายในบาร์ไปในตัวตกดึกเวลาสี่ทุ่มลูกค้าส่วนหนึ่งควงแขนกับกันกลับไปมีอีกหกเจโต๊ะที่ยังนั่งอยู่และราวๆห้าทุ่มก็จะเหลือน้อยลงกว่านั้นเป็นปกติ พรุ่งนี้รถจะเข้ามาส่งวายตอนสี่โมงเย็นใครเข้าร้านไว้ฝากดูแลด้วยนะเธอเดินไปบอกพนักงานแคชเชียร์ที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์บาร์ได้ค่ะคุณไอพนักงานแคชเชียร์ตอบรับรูบินโต้นั้นดีๆนะเอยฝากความดูแลทิ้งไทยแล้วหันหลังไปตั้งใจจะเดินไปดูแลความเรียบร้อยส่วนอื่นๆสายตาก็เลือกไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาจากทางเข้าร้านแม้จะใช้แสงไฟสีทองที่ไม่ได้ชัดเจนตว่างตา แต่ก็มองเห็นได้ชัดว่าหล่อนเป็นใครเธอมองหล่อนค้างแล้วยิ้มร่างสวยในชุดเ e สบอดี้คอนใส่เดี่ยวสีชมพูหวานปักกิตเตอร์สีเงินวับวิบมับกำลังเดินตรงมาใกล้หล่อนเห็นเธอแล้วจึงมาหยุดยืนตรงหน้าแล้วทักทายอันนี้คือเนซีรีี์จะเป็นชุดสีดำนะคะรู้แล้วว่าคืนนี้จะไม่โดดเดี่ยวเพราะคุณอยู่ที่นี่จริงๆ เมวิกาขยับมุมปากเล็กๆไม่โดดเดี่ยวแน่นอนไอเวลินยิ้มตอบฉันดีใจที่เธอมาคืนนี้เธอสวยมากเอ่ยชมพางกวาดสายตามองตั้งแต่ใบหน้าสวยที่แต่งด้วยเครื่องสำอางเป็นประกายบิ๊บบับยันเท้าคู่สวยในรองเท้าส้นสูงที่เป็นสายคว้ยกันเฮ้ยเน็ตทูน่าอีก็ถึงไหนแล้วอะคุ้ยกันตรงไหนเนาะ เผยเท้าเรียวและทำให้เรียวขาดูสวยเด่นเป็นพิเศษจากชายกระโปรงที่สั้นประมาณครึ่งขาอ่อนมาจนเท้าที่ดูสะาสะอ้านเหมือนไม่เคยมีรอยขีดข่วนใดๆแม่ตาตุ่มก็ยังนวลเนียนชุดสวยของเมวิกาเป็นสายเดี่ยวบอดี้ิคอนต้องอกถูกเย็บจับจีบให้ดูเป็นเกลียวอ่อนๆเผยเนินอกให้พอเซ็กซี่เล็กน้อย ด้านหลังมีสายผูกค,ควยทับกันบนแผ่นหลังเนียนที่เผยไปจนถึงเอวทรงของชุดเข้ากับหุ่นสวยของเมวิกาอย่างพอดีสัดส่วนมันจึงยิ่งชวนมองไม่ใช่แค่ไอิวิลินที่มองคนที่มองเห็นความสวยของเมวิกามาแต่ไกลต่างก็เผอมองด้วยความสุดตาขอบคุณเมวิกายิ้มให้ไอิวิลินที่เอ่ยชมฉันคิดว่ามันน่าจะเข้ากับบานี้ดีเดชชมพูกับปาสีชมพู เป็นครั้งแรกที่ฉันมาที่นี่แบบตั้งใจมาเลยเลือกชุดที่มันเข้าหน่อยปลาสีชมพูเหรอไอวอรีนหัวเหรอฉันชอบที่เธอเรียกแบบนั้นดีใจที่ได้ต้อนรับมมนี่สิเธอก้าวเข้าไปทำท่าจะอบเอลเมวิกาแต่ชะงักไปฉันควรปลาของเธออยากจะต้อนรับฉันแบบไหนก็ได้ได้ไอวอรีนชอบคำตอบนั้นเธอบอบเอลของเมวิกาเมื่อได้รับอนุญาตจากคำพูด ที่อาจจะต้องตีความเล็กน้อยแต่เธอเข้าใจดีเหมือนว่าเธอสองคนจะเข้าใจเรื่องนี้กันเป็นอย่างดีมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเธอสองคนเข้ากันมากกว่าที่คิดนั่งก่อนฉันจะสั่งเครื่องดื่มให้เธออยากดื่มอะไรอะไรที่คุณอยากแนะนำมองดูคนที่นั่งอบชิดเธออยู่ใ,ใกล้จนนั่งแล้วก็ยังอบไว้อยู่อย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้คิดจะห้ามไม่ฝ่ายปิดตัวหันมาหันหา,หาเล็กน้อย เพื่อคุยกันเธอจึงขยับสะโพกหันตามพร้อมยกขาขึ้นมาค่อยห้างแม้สายตาของไอวินจะไม่ได้มองลงต่ำแต่เห็นได้ชัดว่าหล่อนกำลังกุมกิมกุ้มกิม,ก,มกับท่าทีของเมวิกาพิงขยับตัวนั่งหันข้างปิดสะโพกสวยยกขาค่อยห้างมันก็ดูเซ็กซี่จนทำให้ใจสั่นได้มากคาดไม่ถึงว่าคืนนี้เมวิกาจะมาด้วยภาพลักที่เซอร์ไพรส์แบบนี้ ยังไม่มีบทสนทนาใดเริ่มต้นเมื่อพนักง,งานเดินมารับออเดอร์อย่างรู้งานไอวิลินแค่หันไปทำมือเป็นสัญ,ญลักษณ์บางอย่างแล้วยกสองนิ้วบอกจำนวนแค่นั้นพนักง,งานก็รับคำสั่งแล้วเดินไปอยากรู้เลยว่าเธอสั่งอะไรให้ดื่มทั่วไปไอวิลินกระดุกเอ้ยไอวิลินกระตุกเล็ดเล็กๆฉันมีภาษามือในการสั่งเครื่องดื่มอีกมากร้างสันเอ่ยชมพางพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะเลื่อนสายตาลงมองการแต่งกายของคนตรงหน้าในคืนนี้เสื้อสูตรตัวใหญ่แหวกอ,อกลึกไม่ได้สวมทับเสื้อตัวใดยอยู่มีเพียงร่องอกและเนินอกที่เผยเล็กน้อยให้พอดูเซ็กซี่เธอเคยเห็นไอวอรีนแต่งตัวแบบนี้ในรูปบนแมกาซีนแต่ในเวลาที่ไปทำงานตั้งแต่ที่ได้เจอกันหล่อนจะแต่งตัวมิดชิดกว่านี้ในเวลาพบปะผู้ใหญ่แบบทางการนี่คงจะเป็นชุดเวลาเข้ามาทำงานทั่วไปที่โรงแรม มันสามารถใส่มานั่งที่บาร์แบบนี้ได้เข้ากันดีภาพที่เคยเห็นบนแมกกานที่เต็มไปด้วยสเสน่ห์รุนแรงพอมาอยู่ตรงหน้าแบบนี้มันเป็นความรู้สึกที่ชวนตื่นเต้นเพราะมันไม่ใช่แค่การได้เจอกันแต่พราะหล่อนกับเธอกำลังนั่งใกล้กันมากหญิงสาวสเสน่ห์แรงมีภาพลักษณ์เป็นที่ชื่นชมของคนในแวงธุรกิจมากมายดูจะสนใจเธอเป็นพิเศษและไม่มีทางที่เธอจะคิดไปเอง ไม่อย่างนั้นหล่อนคงไม่ขอจูบเป็ดเรื้อยๆแบบนั้นหากจะบอกว่าหล่อนเจ้าชู้แลดไม่ได้ทํากับเธอแบบนี้เพียงคนเดียวก็คงจะต้องหาคําตอบกันต่ออมภาษาสวีเดนด้วยสิอะไรเนี้ยเนี่ยลดนออะไรสักอย่างอ่ะข้ามข้ามนะคะชื่อชื่อวายนะคไอวัลินเอ๋ยสำเนียงสวีเดนอย่างคล่องปาก อ๋อไม่ใช่ชื่อวายชื่อน้ําหอมคุณกำลังพูดถึงชื่อน้ําหอมเพราะเข้าใจความหมายนั้นดีนี่เป็นอีกเรื่องที่เธอสองคนเอ่ยโดยไม่ต้องคุยกันมาก่อนฉันมีน้ําหอมกลิ่นนี้ฉันชอบไม่ถึงกลิ่นจากตัวฉันน่ะหรอใช่ตอบสั้นๆแล้วหันไปหยิบแก้วเครื่องดื่มที่พนักงานานำมาเสิร์ฟไว้บนโต๊ะเธอยื่นแก้วหนึ่งให้เมวิกา <c oughs> ฉันคิดว่าฉันเคยได้กลิ่นมันจากคุณ แต่วันนี้เย็น,น่าเข้าไปใกล้อีกฝ่ายเล็กน้อยแล้วถอยออกมาเหมือนจะไม่ใช่วันนี้ฉันเปลี่ยนเป็นฉีดอีกกิน่นแต่กิ่นที่เธอใช้อยู่เป็นกลิ่นที่ชอบที่สุดชอบที่สุดเหรอเมวิกายิ้มเธอยกแก้วเครื่องดื่มขึ้นมาจิบเบาๆแล้วพูดต่อเหมือนกันสินะเหมือนกันเหรอไอวลินมีสีหน้าชอบใจเธอกระดกออดกาที่มีเลมอนฝานตกแต่งอยู่ตรงขอบแก้วตรงมาตินี่อีกใหญ่ หากหมดไวจะได้สั่งเพิ่มเผื่อไม่มีเวลาดื่มกันตรงนี้มากนักหรือหากจะสั่งอีกสักแก้วก็สบายๆงั้นดูซิว่าเธอจะชอบวอดก้าที่ฉันสั่งให้หรือเปล่าวอดก้ามาร์ตินี่วิทเลมอนทวิตอวรินขยายชื่อเครื่องดื่มให้ครบถ้วนปาเทนเดอร์บิดเลมอนลงไปนิดหน่อยเธอชอบดื่มไหมถือว่าคุณเลือกเครื่องดื่มได้ตรงใจฉันยกขึ้นมาจิบเบาๆแล้วหยิบ แล้วยิ้มฉันชอบดีเลยคืนนี้ฉันมาหาคำตอบอยู่ๆก็ตัดสินใจเข้าเรื่องหากจะคุยกันไปเรื่อยก็ได้แต่อยากเข้าเรื่องเร็วๆซึ่งคงจะไม่ได้ขัดบรรยากาศไปจากเดิมเอาสิคนรอให้ถามเมมปากที่เพิ่งจิบเครื่องดื่มกันแล้วกเครื่องดื่มก้นแก้วไปแล้วหันไปวางแก้วลงถามเลย คุณมีผู้หญิงมากี่คนแล้วฉันเหรอคนถูกถามหัวเราะไม่เคยคบคนไหนเป็นแฟนสักคนนั่นเรื่องจริงเหรอแล้วที่เคยก็แค่เคยเฉยๆแต่ไม่ได้คบกันมีเหตุผลอยู่หลายอย่างอะไรบ้างฉันรู้ตัวเองตอนก่อนไปเรียนต่อเลยได้เกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วไปเรียนอยู่ที่นู่นฉันเคยเกี่ยวข้องกับฝรั่งสองคนอย่าเรียกว่าคบเลยเพราะแต่ละคนฉันเกี่ยวข้องด้วยแค่สองสามเดือนเท่านั้นแหละ แล้วเราก็แยกย้ายกันไปพอกลับมาไทยอยู่มาสามปีไม่ได้คบกับใครเป็นพิเศษแต่ถ้าถามว่ามีแค่เกี่ยวข้องทางกายไหมก็น่าจะสามสี่คนว้าวมีวิการทําหน้าเยไม่ใช่มีวิการทํา,าทเสียงจี้ปากเบาๆไม่ธรรมดาเลยลูสญญาจจากสาวทายาทเจ้าของโรงแดมใหญ่ความหมายของเธอคือคุณจะเป็นใครก็มีสิทธิ์ที่จะทําได้แต่ฉันสงสัยว่าครอบครัวของคุณจะรู้เรื่องนี้หรือเปล่า พวกเขาคงไม่ชอบใจแต่ความโชคดีคือพวกเขาค่อนข้างปล่อยให้ฉันใช้ชีวิตอิสระทำงานด้วยความสามารถของตัวเองเที่ยวเล่นได้ตามใจพวกเขาไม่มาสนใจเรื่องนั้นแต่เรื่องเดียวที่พวกเขาต้องการคือไม่ว่าฉันจะมีอิสระทำอะไรแต่ฉันต้องมีครอบครัวให้พวกเขาหมดห่วงหรือมองอีกเหตุผลก็เหมือนต้องการทายาสืบทอดต่อจากฉันให้สบายใจแต่เหตุผลที่สองไม่มากเท่าเหตุผลแรกเพราะฉันยังมีน้องชายอีกคนหนึ่ง ที่เขาฝากฝังได้แต่เพราะฉันเป็นลูกสาวคนโตวพวกเขาคาดหวังเพียงเรื่องเดียวคืออยากให้ฉันมีชีวิตที่สมบูรณ์นั่นหมายถึงการมีสามีที่ดีและมีลูกแต่สิ่งที่คุณเลือกตอนนี้มันขัดกับสิ่งที่พวกเขาต้องการขอโทษนะคะโอ้ยอ่านไปมาอ่านเสียงหายหมดแล้วนะคะ <c oughs> ฉันไม่ได้ยินดีด้วยหรอกฉัน แค่เมื่อนหร่อนาคตตอนนี้ฉันอยากทําตามใจตัวเองแต่นั่นคือเหตุผลที่ฉันไม่กล้าไปให้ความหวังใครในความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับเขาเป็นเหตุผลที่ฉันยังไม่คิดผูกมัดกับใครไม่ใช่ว่าฉันไม่ต้องการหมายความว่าคุณก็อยากคบหากใครสักคนจริงจังเมื่อเจอคนที่ถูกใจและใช่ฉันคิดว่าวันหนึ่งเหตุผลที่รั่งฉันไว้ก็คงต้านฉันไม่อยู่ถึงวันนั้นฉันจะทำตามใจตัวเอง จะก,กระบดต่อครอบครัวหรอคะจะว่ากระบดก็ได้แต่ฉันควรจะจริงใจต่อคนที่ฉันรักไม่ใช่หรือไงเมีวิการเงียบไปสั้นเมื่อได้ยินประโยคนั้นเธอมองเห็นสายตาที่จริงจังจากไอวอรินแม้ว่าหล่อนจะดูกระล่อนไปบ้างเมื่อได้มาทําความรู้จักกันจริงๆแต่ภาพลักษณ์ที่เธอมองเห็นหล่อนในเวลาทํางานคําชื่นชมที่ใครๆพูดต่อกันมันมีแต่ด้านบวกทําให้เชื่อเล็กๆว่าหล่อนคงจะชัดเจนในคําพูดอย่างที่เอ,อ่ยไว้ เรื่องนี้ทําให้หล่อนยิ่งเป็นคนดูหน้าค้นหาหน้าค้นหาให้ลึกลงไปมากกว่านั้นแต่ระหว่างเธอสอคนมันคงถลำไปไกลเกินไม่ได้เธอถึงได้ใช้คําว่าอยากลองแล้วจุบใครไปเรื่อยแบบนี้หรอเธอวกลับมาเรื่องนี้ฮึไอวลินกระตุกคิว้วคิดว่าฉันเป็นแบบนั้นหรอฉันไม่แน่ใจว่านอกจากสามสี่ห้าหกเจ็ดคนที่ว่าคุณนับรวมคนที่จูบไปเรืยหรือย,อยัง ฉันไม่เคยจูบใครไปเรื่อยคนถูกค่าเดาปฏิเสธทันทีคนที่ฉันจูบนับรวมอยู่ในคนที่ฉันเคยเกี่ยวข้องด้วยทั้งหมดถ้างั้นมีเธอคนเดียวที่จูบเราแยกย้ายหันไปหยิบวอดก้าที่เหลือมาดื่มให้หมดแล้วกลับมาเจอกันใหม่แล้วตอนนี้เมวิกายกวอดก้าในมือขึ้นมาดื่มเช่นกันฉันจะจูบนับรวมอยู่ตรงไหนนะก็ขึ้นกับว่า เรยมองไปเรยมองไปที่โต๊ะสั้นๆเพื่อวางแก้ววอดก้าลงเธออยากจะเป็นแบบไหนขยับสโพกเข้าใกล้อีกเล็กน้อยแล้วแต่ไปคางเลี้ยวสวยพางโน้มหน้าเข้าไปใกล้อยากจะได้คำตอบอะไรอีกเธอกระซิบเบาๆเมวิการู้ว่าเธอกำลังหายใจแรงขึ้นทั้งที่ทโดนแตะแค่ใบคางมีใบหน้าสวยที่กำลังโน้มเข้ามาเกือบ,อบชิดเธอกวาดมองไปหน้านั้น ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเธอจะอยากให้หล่อนจูบแค่ไหนเธอไม่เคยจูบใครได้สนิทใจเหมือนที่จูบกับไอวอรินมาก่อนเพียงจูบสั้นๆยังทำใจสั่นหากจูบดูดดื่มลึกซึ้งกว่านั้นมันคงไอวอรินเอียงใบหน้าเล็กน้อยเมื่อเธอกำลังเลื่อนใบหน้าเข้าไปชิดแค่ลองเชิงเล็กน้อยว่าอีกฝ่ายจะยินยอมไหมยังไม่ทันปล่อยให้ริมฝีปากแตะกันเธอก็มีคำถามรู้ตัวหรือยังว่าต้องการอะไรฉันยังสงสัย ตอบคำถามนั้นด้วยเสียงที่แผ่วเบาเล็กน้อยเหมือนกำลังควบคุมลมหายใจสงสัยว่าเริ่มจะทนไม่ไหวจึงปีบคางจึงปีบปลาคางที่กำลังสัมผัสเบาๆแล้วกดลีฟิวบาร์ลงไปหาอีกคนแต่หล,ล,ล,ลอนกับเบียงเบียงนีแต่หลอนกับเบียงนีเบียงนีอาดูเธอจะไม่สะดวกใจเปล่าเมวิกาดันไหลไอวดินไว้พางใส่หน้าก่อนที่เธอจะโน้มไปหน้าไปกระซิบข้างหูเบาๆ จนลิมฟีบา่าสัมผัสเฉียดเฉียวไปหูนั้นมีมุมที่เป็นส่วนตัวกวนนี้ไหมล่ะอ่าอันนี้จะเริ่มตีดีตอนที่สาม้ลนะคะทุกคนทั้งริมฟีบา่าที่สัมผัสในไปทั้งริมฟีบา่าที่สัมผัสไปหูเบาๆและลมหายใจอุ่นๆที่เป่ารดไปหูก็ทำเอาขนลุกแล้วยังจะได้ยินคำถามนั้น ไอวอรินดันไหลมีวิการออกและทวนคำถามให้แน่ใจมุมที่เป็นส่วนตัวหรออันนี้ซีรีส์ตอนที่2องหรือสามนี่แหละเขาตัดออกนะคะเพราะว่าเขาข้ามไปโรงแรมเลยนนะประตูห้อง AP ด้านในสุดที่อยู่บนชั้นลอยถูกเปิดออกและปิดลงโดยเร็วด้าน,นในใช้แสงไฟสีทองสามารถปรับความสว่างได้ตอนนี้มันถูกเปิดให้พอมองเห็นหน้ากัน แต่ไม่ได้สว่างชัดในห้องมีโซฟายาวและโต๊ะสำหรับนั่งดื่มอีกฝั่งของห้องเป็นโซฟาปุบผ้าอย่างดีที่ค่อนข้างกว้างชวนให้สงสัยว่าแขกประเภทใดที่มาใช้ห้องที่เป็นส่วนตัวแบบนี้เจ้าของบาร์ก็แนะนำให้ฟังห้องนี้เป็นห้อง v i p ที่แขกมักจะใช้มาดื่มกันเป็นคู่แบบส่วนตัวและพูดไม่ทันจบดีก็ถูกดันไปชิดปับประตู แล้วถูกปิดปากด้วยริบบิปากของใครที่เธอเพิ่งจะพาเข้าห้องนี้มาไม่มีอะไรที่น่าเอ่ยถึงเท่าสิ่งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้อีกแล้วร่างของเธอถูกหญิงสาวที่สวยที่สุดในค่ำคืนนี้เบียดเข้าหาด,ด้วยหน้าอกที่เธอรู้สึกถึงมันเธอจูบหล่อนจอบอย่างไม่ลังเลเพียงไม่กี่วินาทีตั้นๆก็ถึกร้อนไปทั่วกายนิมวฟีบากของเธอสองคนกำลังบดเบียดหนักหน่วงก,ก,กว่าสองครั้งที่เคยจูบกัน ห้องที่เป็นส่วนตัวทําอะไรได้มากกว่าที่เคยเอเวลินคาดไม่ถึงว่าเมวิกาจะเป็นฝ่ายลุกเข้าหาเธอก่อนในทันทีที่อยู่กันสต่อ2เข้าใจเลยว,ว่าหล่อนมีสิ่งที่อยากรู้และหล่อนก็พูดว่าอยากลองสองริมฝีบากเปรียดหากันอย่างกระหายเล่าร้อนเสียงลมหายใจประสานดังในห้องเล็กๆที่ได้ยินกันเพียงสองคนการยืนชิดประตูทําให้ได้ยินเสียงเพลงจากด้านนอกไกลๆสร้งบรรยากาศที่เงียบเชียบ เธอยังรับรู้ถึงโลกภายนอกที่ไม่ได้รู้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเธอสองคนไอวอรินกับมีวิกากำลังสร้างความรับขึ้นด้วยกันอาจมีผู้ชายคนหนึ่งเคยได้เห็นแต่ไม่มีใครรู้ว่ามันคือความสัมพันธ์แบบใดแม้แต่เธอทั้งคู่เองนี่คือเหตุผลที่มีวิกาอยากพยายามหาคำตอบไม่ได้หาคำตอบว่าเธอจะตกหลุมรักไอวอรินหรือเปล่ามันยังไปไม่ถึงขั้นนั้น แต่เธอกําลังสงสัยว่าที่เธอไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นกับใครที่ผ่านเข้ามาให้ได้ศึกษารู้จักอาจเป็นเพราะเธอยังไม่รู้จักตัวเองมากพอมีสิ่งที่เธอชอบแต่เธออาจยังไม่รู้สิ่งที่ทําให้เธอค้นพบว่ามันมีผลต่อการสูบฉีดของฮอร์โมนในร่างกายที่ทําให้เธอพวกผ่านใจตั่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนั่นคือคําตอบที่เธอกําลังต้องการไม่เคยเลยเถิดกับใครมากไปกว่าจูบ แลไม่ใช่ทุกคนที่ได้จูบเธอจูบในแบบทั่วไปไม่ได้เวือบาไม่ได้ทำให้รู้สึกตื่นเต้นเล่าร้อนแต่เวลานี้เธอกับรู้สึกทุกอย่างอย่าปิดปาก <c oughs> ไอเวลรินกระซิบเมื่อเธอกำลังสอดลิ้นเข้าไปในโพรงปากเมกาคงเพราะหล่อนอยังไม่ชินเพียงบอกแค่นั้นหล่อนก็ทำตามบมาปล่อยให้เธอได้นำพาจูบรสชาติใหม่ให้พิษตาเดียวหล่อนก็เป็นส่วนหนึ่งของจูบอันช่ำชอง ช่ำชองนี้ที่ดูจะเข้ากันได้ดีเวลานี้เป็นเธอที่ดันมิวกาไปเพียงกับผนังข้างประตูความร้อนในกายกระตุ้นความกระหายที่อยากจะสัมผัสหลอนกว่วนั้นค่อยๆล้อเรมลีฟิบักสร้างความดูดดื่มจุดไฟในกายจนสุดก่อนสัญชาตญาณของอารมณ์จะพาลีฟิบักของเธอไปยังส่วนอื่นถ้าเธออนุญาตช่วยบอกว่าต้องการอะไร กดดิมฟิบากตรงมุมปากเลื่อนไปยังปลายคางเดียวเมื่อดีดตามก็มองเห็นหญิงสาวที่กําลังกัดดิมฟิบากหลับตาพิมพ์เธอยิ้มกิ่มชอบใจรอให้หล่อนพูดแต่ก็ลังรอด้วยการได้จูบลงไปตามลําคออันนวนเนียนอย่างละเมียดละไมฉันสงสัยเมวิกาเอ่ยด้วยน้ําเสียงขวบกระเซาสงสัยอะไรอีกจูบตัวฉันหรือมาก,กว่านั้นทั้งหมดงั้นเหรองั้นฉันจะช่วยตอบให้หมด ไอวิลินกดลินฟิวบากเน้นหนักตรงต้อคอของเมวิกาอ้าวกลายเป็นเอ็นซีไปแล้ว <laughs> วงแขนข้างหนึ่งลังเอวเล็กเข้ามาเปียดชิดหญิงสาวที่ตัวสูงกว่าอีกคนเล็กน้อยกำลงังโอบปรคองหญิงสาวในชุดเดรสสีชมพูและทุกไซส์หล่อนอย่างเล่าร้อนจนคิดเลยเถิดไปว่าคืนนี้มันอาจต้องไปไกลกว่านี้หากหล่อนจะอนุญาต สงสัยมากกว่าน,นี้ได้ไหมฉันจะตอบให้เต็มที่เลยช่วยฉันคิดตีว่าควรจะรู้อะไรได้ไปหน้าที่กำลังสนใจอยู่กับสันการเรียวเล็กยิ้มกิ่มก่อนที่เธอจะดึงลั้นดึงลังและดันคนสวยไปยังโซฟาตัวกว้างจนเกือบจะกลายเป็นเตียงให้อีกคนนั่งลงโดยมีเธอยันเข่าข้างหนึ่งขึ้นวางบนขอบโซฟาเธอสองคนกำลังจูบก,กันอีกครั้ง ร้อนจนอยากจะทอดกายลงนอนและทำมากกว่านั้นในตอนที่มีวิกาเอ็นกายลงแล้วค้ายันเปาะไว้ด้วยแขนเร,เรียวอันแข็งแรงไอเวลินรู้ว่าเธออดทนกว่านี้ไม่ได้แล้วแน่นอนแต่เธอกับพอนดินฟีบากพรอล,ลมหายใจออกมาแล้วรีบบอกอีกคนโดยเร็วเธอคงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นที่นี่หรอกนะเสียงของเธอหอบกระเสาเล็กน้อย เมวิกาดีตามองหน้าไอวิลินด้วยความคิดว่าหล่อนคงมีคำตอบอยู่แล้วแต่คงต้องแก้ปคงต้องแก้งถามไปถ้าไม่ใช่ที่นี่เราจะเป็นที่ไหนล่ะจบไปแล้วนะคะกับตอนที่8นะคะทุกคนสำหรับใครที่มาดูไลฟ์เราตอนนี้นะคะวันที่5สิงหาคมนี้ทุกคนจะได้ฟังตอนที่เนะคะฟังตอนที่9ที่เป็นฉากเอ็น แต่ส่วนคนที่ฟังย้อนหลังนั้นตอนที่เก้าคุณยังไม่ได้ฟังนะคะทุกคนนี่คือข้อพิเศษสำหรับคนดูไลท์ตอนนี้นะคะเอาละตอนที่เก้า c nc ครั้งแรกของทั้งสองคนนี้อ่ะเดี๋ยวขอปิดนี้ก่อน